วิดีโอนี้มีผลิตภัณฑ์ที่วลาและนิกกี้ร่วมสร้าง
<laughs> ว้าวเจ๋ง เร็วโคตรเลย Yes yes
What?
ไม่อะ
No!
ฉันไม่อยากเล่นฟุตบอล อ้า โอ้พิซซ่าล่ะพิซซ่า เอ้าช่วยด้วยเอ้ามีคนต้องการความช่วยเหลือคริสไปไหนแล้วล่ะฮะ เราต้องการไขซูเปอร์ฮีโร่ ได้เวลาของซูเปอร์ฮีโร่แล้ว รอยเท้าไดโนเสาร์นี่นะ yes ไปเลยนิกกี้ ไปจัดการมันกัน เราต้องการซุปเปอร์คาร์ yeah นั่นรถพี่ นั่นรถผม ไปกันเลย ได้เวลาของซุปเปอร์ฮีโร่แล้ว เราต้องการพลังซูเปอร์ฮีโร่ super power หา โอ้อยู่นั่นไง เจ๋ง ยูฮู เอาคริสเตียนคืนมานะ บอสกำลังโจมตีได้เวลาของฮีโร่แล้ว ไปเลย Oh yeah เราต้องจับเจ้าไดโนเสาร์ให้ได้ สเก็ตบอร์ดซูเปอร์ฮีโร่ นั่นของผม ขอบคุณนะนิกกี้ เจ๋ง เร็วเข้า จัดการเขาเลย เอ้านึกออกแล้ว ไปกันเลย มามา หา แม่เหรอ
นี่เด็กๆแม่เองจ้ะ แม่อยากเล่นกับคริสน่ะ
อุ้ย เราอยากช่วยคริสเตียนครับ
โอ้ซูเปอร์ฮีโร่ของแม่แต่เราแค่เล่นฟุตบอลกันเองจ้ะ โอ้ลูกรัก
คุณจะเรียกใครเมื่อมีหุ่นยนต์และทีเร็กซ์เข้ามาระรานอาหารเช้า
ของเล่นวลาและนิกกี้
ซูเปอร์ฮีโร่วลาดและนิกกี้เซอร์ไพรส์ของซูรูมีของอยู่ข้างใน 20 อย่างรอช่วยคุณอยู่แปลงกายเป็นฮีโร่แล้วขูดหาแผนที่เพื่อเริ่มภารกิจได้เลย
ได้เวลาของซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
ได้เวลาของซุปเปอร์ฮีโร่แล้ว
ผจญภัยไปพร้อมกับเซอร์ไพรส์ซูเปอร์ฮีโร่ของวลาดและนิกกี้แต่ละชิ้นขายแยกจากซูรู
ตูม